น้องมากับพี่ไม่ต้องกลัวนะ ถ้าพี่วิ่งมาถึงตรงนี้แล้วนะ ยังไงก็ตายพี่บอกเลย
<laughs>
เออ
ศัตรูใช่ไหมคะตาย
ไม่ พวกเรานี่แหละตายหมดตี้เลย
จบแล้ว
เอาเลยครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Freefire ทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้เนี่ยมีเรื่องที่ทำให้พี่ไข่ตุ๋นต้องตกใจอีกแล้วนี่ฮะ นั่นก็คือนี่เลยนะครับผม โปรพิเศษ โปรเติมเงิน แล้วรับกระทะทองคำไปเลยฟรีๆเลยเนี่ย อันนี้คือคุ้มมากจริงๆเลยนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยกระทะทองคำกว่าพี่ไข่ตุ๋นจะได้มานี่ก็ต้องเสียเพชรไปตั้งเยอะไหนเพื่อนๆ ตั้ง สามพันแปดร้อย เพชรเลยนะฮะ อันนี้คือ จี เอ็ม เอามาแจกฟรีๆ เพียงเติมเงินให้ครบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ต้องจัดแล้ว โอเค แล้วก็อันถัดไปนะครับผมนี่เลยนะฮะ จี เอ็ม ได้เอาชุดแรกกลับมาขายอีกแล้วนะ ชุดนี้รู้สึกว่ามันจะแรงมากๆ รู้สึกว่าอ่าจะเป็นนักแข่งที่เขาใช้กันนะครับผม เมื่อตอนนักบุญได้เป็นแชมป์นั่นเองนะ คือมันสวยมากจริงๆ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร แล้วที่สำคัญเนี่ยมันได้ซ่อนเกราะด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อกันเลยดีกว่า พี่ไข่ตุ๋นอยากได้มานานแล้วชุดนี้เนี่ย เพื่อนๆสังเกตเห็นคำว่า Limited ตรงนี้ไหมครับเพื่อนๆ ต้องบอกเลยว่าไม่รู้ว่า จี เอ็ม เขาจะเอากลับมาขายเมื่อไหร่นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือเห็นไหมชุดเยอะมากๆเลยนะฮะในแพ็คเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเท่านั้น พี่ไข่ตุ๋นจะทำการลดราคาไป หนึ่งร้อย เพชร กดซื้อไปเลยของผู้หญิง
Okay.
โอเคนะครับผม แล้วเราก็ซื้อของผู้ชายกันต่อเลยดีกว่านะฮะ คือของก็เยอะเหมือนกัน ลดราคาไป แปดร้อยเก้าสิบเก้า โอเค เรียบร้อยนะฮะ พี่ไข่ตุ๋นได้ซื้อมาแล้วทั้งสองเซตด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวในแบบของเรากันเลยดีกว่านะฮะเพื่อนๆ ไปที่เสื้อกันเลยนะครับผม นี่นะฮะ เสื้อที่พี่ไข่ตุ๋นรอคอยมานานแสนนานในที่สุด จี เอ็ม ก็เอากลับมาขายแล้วนะครับผม แม่ซ่อนเกาะทั้งสองอันเลยนะ ในส่วนของกางเกงเนี่ยพี่ไข่ตุ๋นจะเลือกใส่กางเกงขายาวก็แล้วกันนะครับผม ไหนๆก็ซื้อมาแล้ว ต้องใส่ให้คุ้มซะหน่อยนะครับ โอเค แล้วตอนนี้เราก็ได้ชุดที่เราต้องการแล้วนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราจะออกไปหน้าล็อบบี้กัน วันนี้เนี่ยเราจะไปหาแกล้งคนกันดีกว่านะครับผม พี่ไข่ตุ๋นจะทำเป็นแบบ พี่ไข่ตุ๋นแบบไปฝ่าพันคุดฝ่าฝ่าพันทุยผ่าฟันคุดมานะครับ
Chegou a hora, solta o som.
ทำให้พี่ไข่ตุ๋นพูดไม่ชัดนั่นเองนะครับแล้วไปสุ่มทีมหาเพื่อนๆกันดีกว่านะครับ มาดูกันว่าพวกเขาจะมีปฏิกิริยายังไง เขาจะรู้สึกยังไงเมื่อเราแบบพูดไม่ชัดนะฮะ เขาจะฟังเราออกหรือเปล่านะครับผม ไปกันเลยดีกว่าครับ let's go <coughs> ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ มีใครได้ยินผมไหมครับผม ฮัลโหล ฮัลโหล
ได้ยินนะคะได้ยิน
โอ้ เจอสาวด้วย เส- เสียงน่ารักจังเลยครับ อ๋อ คนนี้นี่เองนะ เธอจะไปไหน กลับมากอง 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 คุยกับเรากอง ว่าแต่ชื่ออะไรครับผม อยากรู้จักชื่อจังเลย
ชื่อไม้ค่ะ
โอ้ ชื่อไมาย อ๋อ นี่ไง ชื่อสมาย ชื่อน่ารักอยู่นะเนี่ย เอ้ย
แบกด้วยนะคะ
โอ้ แค่นี้เนี่ยพี่บอกเลยว่าจี๊ดๆนะครับผม เดี๋ยวพี่แบกน้องเอนะ พี่แบกน้องเอ <laughs> มันแปลว่าอะไรวะเนี่ย อันนี้เนี่ยที่พี่พูดไม่ชัดเพราะว่าพี่ไปผ่าฟันคุดมานะครับผมคือหมอบอกว่าอย่าพูดเยอะแต่พี่จะพูด
ใช่อะค่ะคือนึกว่าเป็นคนแถวมง
ใช่ครับ โอ้ไม่ใช่คือพี่ไปผ่าพักคุมาทุยผ่าฟันคุดมาครับไม่ใช่มงเออเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้พี่เห็นน้องอีกคนนึงเขาเปิดไมค์ด้วยครับน้องอีกคนนึงชื่ออะไรครับผมน้อง
ชื่อเบียร์
อะไรนะชื่อเบียร์
เบียร์ครับ
เบียร์ ตกชื่อเบียร์หรือชื่ออะไรพี่ฟังไม่ชัดเลย ที่พี่พูดผิดปะเนี่ยชื่อเบียร์
ชื่อเบียร์ครับไม่ใช่ชื่อเบียร์
เวียอ๋อน้องชื่อเวีย
ครับ
โอ้พี่นึกว่าชื่อเบียร์นะ
ครับผม
เวียที่ชื่อเหมือนดาราใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ดาราครับ
อ้าวครับผม แล้วน้องน้องเวียนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับผมอันนี้
สิบเอ็ดจะสิบสองแล้วครับ
สิบเอ็ดจะสิบสองเด็กสมัยนี้เล่นเกมไปแล้วอ่ะเออสมัยพี่นี่ยังขี่จักรยานเล่นอยู่เลยเนี่ย
<laughs>
เออทางด้านขวามือมีคนยิงกันใหญ่เลยน้องๆเร็ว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 รีบไปแจมแล้ว เดี๋ยวก่อนนะพี่สลับปืนแป๊บนึง ไปยิงมาโอ้โหสวยสวย โอ้ดีมากทำไมน้องเก่งจังเลยเนี่ย เหลือให้พี่บ้างเนี่ยตัวนี้พี่ขอได้ไหมเนี่ย อ่ายิงไม่แบบพี่อีกแล้วหนูเอ้ย พี่อดยิงเลยเดี๋ยวเห็นไหมเนี่ย น้องๆพอจะเหลือให้พี่ยิงสักตัวได้ไหม <laughs> พี่ยังไม่ได้เปิดตาล่าเลย
น่าจะบอท
<laughs> เออมีแต่บอกในห้องนี้เออตานี้เนี่ยใครคิวได้เยอะเนี่ยพี่ให้ไปเลยห้าร้อยเพชรถ้าอยากได้เพชรก็คิวให้ได้เยอะละกัน
อืม อดแน่เลยเล่นไม่
ไม่อดไม่อดเนี่ยน้องก็คิวให้ได้เยอะๆแค่นี้น้องก็ได้ไปเลยห้าร้อยเพชรเลยเออ
อดแน่ จริงนะ
โหระดับพี่แล้วนี่พี่ใจดีอยู่แล้วนะครับน้องๆนะแต่มีข้อแม้คือห้ามตายนะน้อง
ได้
โอเคนะรับปากกับพี่แล้วนะครับผมห้ามตายนะคิวให้ได้เยอะที่สุด
โอ้คน
เดี๋ยวพี่เนี่ยจะจะแจกห้าร้อยเพชรเลย
คนคน
เฮ้ยมีคนขับรถตุ๊กๆค่ะ
ทุก
ตัวไหนตัวไหนเนี่ยรถตุ๊ตุ๊อ่ะ โอ้นี่ไงนี่ไง โอ้ยอย่าเพิ่งยิงเขาสิ เราต้องโบกรถตุ๊ตุ๊ไปอนุสาวรีย์ก่อนนะ
อื ม
ใครจะมาขี่รถตุ๊ตุ๊ให้เราไปอนุสาวรีย์เนี่ยฮะ
ไข่ครับไข่โอเค
มีไข่ด้วยเหรอ น้องมายิงหมดเลยไม่แบ่งพี่ยิงบ้านเลยนะ
โอเคหนูไม่ยิงแล้วเดี๋ยวหนูจะ support ให้พี่
โอเคจัดไป เอ้ยแล้วทางด้านซ้ายมือ
อุ๊ย
น้องโดนยิงทางด้านซ้าย
อ๋อใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
มือ พี่กำลังไปช่วยน้องใจเย็น
ไม่ใช่บอทแล้ว
ๆเออหัวแตกไปดิมันโลแล้วมันโลแล้วตรงนี้มันโลแล้ว
โล
<laughs> พี่ขอซับก่อน น้องมากับพี่ไม่ต้องกลัวนะถ้าพี่วิ่งมาถึงตรงนี้แล้วนะยังไงก็ตายพี่บอกเลย เออ
ศัตรูใช่ไหมคะตาย
ไม่พวกเรานี่แหละตายหมดตี้เลย
จบแล้วเฮ้ยมีตัวอยู่โรงงานค่ะ
<laughs> ต้นไหนต้นไหนมันอยู่ต้นไหนเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปจัดการมาให้เอง พี่เจอตัวมาแล้วเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปข้างบนเนี่ย
วิ่งขึ้นข้างบนไปแล้ว
โอ้โหยิงไม่ได้นะ มติเนี่ยมติ เออ มันขึ้นบนนู้นเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะไปจัดการมันให้เองนะ น้องๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ถึงพี่พูดไม่ช้าได้แต่พี่ก็จะพูดมากแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ เรียบร้อยแล้วนะ โอ้พี่เก่งมากๆเลยนะเนี่ยเก่งกับบอทเนี่ยเออบอทนะไม่ใช่บอท จะเอาอะไรแม่เนี่ยน้องๆน้องไมค์
อยากยิง
คือพี่อยากรู้ว่าน้องไมค์นี่อายุเท่าไหร่แล้วครับผม
ยี่สิบค่ะ
โอ้อายุยี่สิบเหรอ กันเราพอดีเลยนะเนี่ย <laughs> พูดอะไรของเราวะเนี่ยว่าแต่เราโสดไหมเนี่ยโสดไหมเฮ้
อืม
โสดเปล่า
เฮ้ยมีคนครับมีคนครับ เฮ้ยช่วยผมด้วย
ไว้สอบ
ไม่โสดเหรอโอ้เสียดายจัง
ฮัลโหล
คือแบบเผื่อว่าแบบน้องๆ เอฟ ซี จะไปติดตามอะไรอย่างนี้นะครับผมเออ
อ๋อ ชวนเล่นได้
เฮ้ยช่วย
ถ้าน้องๆเจอน้องไม้นะก็สามารถชวนเล่นได้เลยนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวนะน้องเบอร์สี่มีคนยีอยู่ตรงนั้นน่ะ
ด้วยช่วยผมด้วยอ่ะ
เอ้า
อุ้ย
เอ้ยน้องล้มแล้ว
ไม่ใช่หมอนเล่า
<laughs> พี่มาช่วยแล้วเนาะ
สองตัวครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่จะวิ่งออกสายเองเฮ้ยมีคนอยู่ตรงนี้
เจ็บแล้วค่ะ
นี่โดนไปสองนัดเฮ้ยมันไม่ล้มโอ้โหจบเลย พี่ยิงไปสองนัดแล้วมันไม่ล้มมาสองควง
เจ็บแล้วค่ะ
โอ้โหยิงเขาไม่ตายงานเข้าเลยโดนเขาสวนทีเดียวร่วงเลยนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเล่นตามใหม่เดี๋ยวพี่แอดเพื่อนไปนะโอเคป่ะ
อ่าแตกหมดติ
เออตามเมื่อกี้เราเป็นอะไรกันทำไมถึงวูบอะครับน้องๆ
เราโดนหลายทาง
เฮ้ยเราโดนหลายทางเมื่อกี้ไม่เป็นไรตอนนี้เอาใหม่นะโอเคนะหอนาฬิกาคนน่าจะน้อยนะครับผม
โอ้โห
โอ้โหน้อยก็บ้าแล้วโอ้โหอย่าเยอะเลยเนี่ย <laughs> ดูดินรกแตกชัดๆเลย
เขานัดประชุมกันที่หอนาฬิกาหรือเปล่าคะ
เออพี่ก็ว่างั้นแหละเนี่ยโอ้เยอะเกิน
เยอะมาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะเกะให้หมดเลยน้องๆไม่ต้องกลัวโอ้โหเกินไป มีอะไรต้องกลัวน้องๆหาปืนได้ไล่ยิงมา เดี๋ยวพี่หาปืนก่อน พี่จะลงข้างบนแล้วกันนะน้อง
ใครอยู่แล้วใครอยู่อยู่เลยนะ
ๆเออพี่เจอปืนแล้วพี่เจอปืนแล้ว เดี๋ยวพี่ไปช่วยเฮ้ยน้องล้มโอ้โหน้องใจเย็นๆดิเดี๋ยวพี่ไปช่วยแป๊บนึง เออนี่แน่นี่แน่ บังอาจมาทำน้องเราได้ไง โอ้แล้วมันซ้ำเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ลงไปแป๊บนึงนะ ตรงนี้มีปืนปะเนี่ยโอ้โหตาล่าน่ารักมากเลย นี่ไงนี่ไงบังอาจมายิงน้องเราได้ยังไงเฮ้ย ไม่มีโคนะแป๊บนึง พี่จะซ้ำศพมันก่อนแล้วกัน
หนูแหลกมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวว่าแต่น้องแหลกเลยพี่ก็แหลกเหมือนกันตอนนี้ <laughs> คนลงเยอะเกินนรกแตกชัดๆเอ้ยซองควงได้แล้วนะซองควง น้องเป็นไงบ้างเนี่ย เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน เดี๋ยวพี่ไปช่วยแป๊บนึงเมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงเขาอยู่ตรงนี้ น้องๆสองคนไม่น่าทิ้งพวกพี่ไปก่อนเลยนะเอ้ยมีคนโลมีคนโลเราต้องเอาปืนยิงไกลฟาร์มาได้แล้ว
หลบยัง
นี่ไง จะหนีจะหนีเหรอจะหนีเหรอน้อง
ไม่ข้างหน้าหนูมีคน
หัวแตกไปดิหัวแตกไปดิ ได้มาหนึ่งคิวแล้วนะครับผม เอาหายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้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 เขามีเพื่อนเขามีเพื่อนนี่ไง อย่าคิดว่าน้องจะสู้พี่ได้หัวแตกไปอีกหนึ่งคนนะครับผม นะเมื่อกี้เขามาตรงนี้นี่ไง เรียบร้อย อีกหนึ่งคนคนสุดท้ายโอ้ย
เดี๋ยวโดนสองตัวลุม
เดี๋ยวพี่ไปช่วยแป๊บนึงพี่โดนลุมสาตัวตรงนี้ <laughs> แป๊บนึงนะครับ เรียบร้อยนะครับผมหมดตี้เลยทีเดียวเชียว พี่มาช่วยแล้วน้องไม้หมดยังตัวหน้าหมดยัง
ยังค่ะข้างหลังมันยิงหนูอยู่
ข้างหลังใช่ไหมเออนี่ไงพี่เห็นแล้วโอ้ยเจ็บหนักเจ็บหนักระวังตัวด้วย หลังเข้าเด้อพี่ mark จุดไว้ข้างหลังให้แล้วน่ะ mark จุดไว้แล้วน่ะ
ล้มแล้วค่ะล้มแล้ว
สวยน้องสวย เล่นเก่งอยู่นะเนี่ยเราเนี่ยน้องต้องมาแบกพี่ขึ้นแรงแดงบ้างนะรู้ตัวเปล่า
กระสุนหนูไม่มีแล้ว
กระสุนไม่มีแล้ว <laughs> คนน่าจะหมดแล้วนะที่หอนาฬิกาเนี่ย ซ้ำเลยซ้ำเลย ตอนนี้โล่งแล้วหอนาฬิกาโล่งแล้ว
แล้วโห คนหายไปยี่สิบห้าคนหนูว่าลงหอมาได้เลย
เออพี่ก็ว่ากันแหละเนี่ย
มีพอไหมหนูมีอยู่สองลูก
น้องๆก็ดูดิวิ่งไปไหนก็มีแต่กล่องศพเต็มไปหมดเลยเนี่ย <laughs> โอ้ตายแล้ว
เขามาชุมนุมประท้วงอะไรหรือเปล่า
พี่สงสัยว่าเขาจะมาวิ่งไล่รู้โอ้ช่างมาเถอะ อ้าวอ้าวจามเหรอเนี่ยโควิดป่ะเนี่ยน้อง พี่ว่าเรารีบฟาร์มของแล้วรีบไปกันดีกว่านะตรงนี้ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะน้องไม้รีบไปดีกว่าครับผม
Okay.
เออแล้วตรงเรามี redstone ระวัง redstone เออในบ้านมีคนในบ้านมีคนน้องไม้ระวัง นี่ไงนี่ไงเข้าหัวไปแล้ว สวยสวย
โอ้โห
ทำดีมากทำดีมาก เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย พี่อยากไปทำหาไข่แดงจังเลยน้องไม้ไปด้วยกันป่ะอยู่แถวทางโลเกตเครื่องบินไปไหม
โอเคค่ะหนูอยากถือ
โอเค
เอ็ม หกสิบ
งั้นงั้นงั้นตามพี่มาเลยโอเคเปล่า ตามมาเลยน้องไม้เมื่อกี้บอลดูผ่านมาทางนี้นะเร็วๆ <laughs> เหมือนชาวดอยยังไงก็ไม่รู้
หนูวิ่งเชีย
หนูวิชา
ไม่ไม่เหมือนคนผ่าฟันคุดเหมือนคน อยู่ม้งอยู่ดอย
เออพี่ผ่าฟาคุจีจีเฮ้ยมีโคตรงนี้ พี่ไม่ใช่โคโมนะคือพี่ผ่าฟาคุมา โอ้ทำไมมันเยอะกระเจ้าวะเนี่ยตรงนี้ น้องระวังนะระวังนะเพื่อนมันต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเลยครับผม สงสัยมันจะมาหาไข่แดงแน่ๆเลยนะเหมือนเราเลยนะครับผม มันอยู่ตรงไหนน้องเห็นมันไหมพี่
เกี่ยวต้องต้นไม้ข้างหน้าค่ะ
ต้นไม้นี่ไงเออพี่เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยิงแรงซะด้วยนะเนี่ย ยิงเจ็บใช่ไหม เอ้ยไอวอถึงกับไอวอเลยทีเดียว มาพี่เข้ามาหาใกล้ๆแล้วน้องสาวจะไปไหนจะไปไหน
อุ้ยไอวอลเยอะจัง
นี่แน่เรียบร้อยลงไปไอวอเอ้ย
เอ้าแตก
เอ้ยไอวอมันไม่กั้นให้พี่อะน้อง help me
นะ
โอ้โหมันซ้ำเลยจบแล้ว พี่อุตส่าห์ยิงล้มแล้วนะ
ไปนะ
น้องไม้ต้องเอาอันดับสวยๆมาให้พี่นะตอนนี้ น้องต้องแบกพี่แล้วแหละ <laughs> แรงแดงขนาดนี้แล้วเนี่ย
อ๋อทุกคนทิ้งหนูไปอ่ะ
โอ้พี่พยายามแล้วพี่กำลังต้าไอวอลแล้วไอวอลมันไม่มาให้พี่เมื่อกี้นี่ชีวิตพี่จบเลย น้องไม้สู้ๆนะน้องไม้
หนูจะโดนลุม
น้องไม้ใช่น้องไม้นี่ไหมน้องไม้ที่ร้องเพลงว่าโพไอแคนหรอกมาฟาใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่หรอคนละไม้เนาะ
อันนั้นแค่คน
โอ้ยิงยันเลยเว้ย อย่าให้เธอได้กี ผะมีวิตามีเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> โอเคโอ้ตายแล้วเพื่อนๆถ้างั้นเนี่ยวันนี้พี่ไข่ตุ๋นต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับน้องไม้บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยเร็ว
บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องให้พี่ไข่ตุ๋นด้วยนะครับใกล้จะแสนซับแล้วนะเดี๋ยวมีของรางวัลมาแจกกัน